อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอน สอนอะไรนะที่เรามาไว้เมื่อกี้แล้วอะ เออซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมา สอนอันนี้นะครับ สอน ดาวน์โหลด เกม แกรี่มอส นะครับ คือส่วนใหญ่เราจะอันนี้นะครับ เข้ามาใน Play Store นี่ คนส่วนใหญ่พิมพ์บอกว่า อะไรอ่ะ ส่วนใหญ่คนพิมพ์บอกว่านี่นะครับ อะไรวะ อ๋อ ส่วนใหญ่พิมพ์บอกว่าอันนี้นะครับ มอส มีคนพิมพ์บอกว่านี่นะครับ บีมอส นี่นะครับ ส่วนใหญ่คนจะจะติดตั้งอันนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมมาจะมาสอนดาวน์โหลดของจริงกันนะครับ นี่เข้าไปที่เอ่อ YouTube อ่ะ นี่นะครับ นี่นะครับทุกคน นี่ ไปบอกว่า นี่พี่บอกว่าแจกเกม แกรี่มอส มือถือเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะมีให้พวกเรา เรียกว่าสอน ดาวน์โหลด ทันทีได้นะครับ เราก็จะไปเลือกอันนี้ครับ นี่ครับ ห้องคอมเพิ่มเสียงกันนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ นี่ ก็จะมีคำบอกว่าดาวน์โหลดไฟล์เกมนะครับ ไฟล์เกม แกรี่มอส เลย กดอันสีฟ้าๆเนี่ยเลยนะครับ กด นี่ เดี๋ยวรอก่อนนะครับพอดีว่าสีดำทำมือนะครับ เนี่ยครับ มันกำลังดาวน์โหลดมาครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไฟล์เกม กดกากบาทไปเลย อ่ะเนี่ยนะครับ อันนี้คือไฟล์เกมของที่เราจะดาวน์โหลด แกรี่มอส นะครับ นี่ครับ กด เนี่ยนะครับ กดตรงนี้ครับ กดตรงนี้ตามสีชมพูนี่เลยครับ กดเข้าไป อ่า ก็อันเป็นเสร็จสิ้นครับ คือผมอาจจะไม่ ผมจะไม่เล่นให้ดูนะครับสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย นี่นะครับ พอมันเป็น พอมันเป็นอันอันสองอันเนี้ยไม่ต้องตกใจนะครับ คือเราดาวน์โหลดได้แล้ว โอเคนะ อ่ะ